สวัสดีครับ นักสะสมทุกๆท่าน กลับมาพบมาเจอกันอีก หนึ่งคลิปสำหรับ พระสมเด็จ งามๆสวยๆว่างั้นอ่ะ องค์นี้ ผมเคยทำคลิปไปแล้วหนึ่งครั้ง เมื่อหลายประมาณสามเดือนสี่เดือนที่แล้วแหละ ได้กลับมานำมาทำอีกทำใหม่สักหนึ่งคลิป เพราะว่าได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม จากการค้นคว้า หาข้อมูลต่างๆ ก็ได้ข้อสรุปว่า เป็นพิมพ์ สังคตินะครับผม นี่ อาจจะไม่เหมือนนะครับผม ไม่เหมือนหูไม่เหมือนมีสังคติก็จะเป็นเขาเรียกสังคติหูช้างที่เป็นของบางขุนพรหมใช่ไหม แล้วก็ไม่มีหู แต่องค์เนี่ย ผมจะให้เป็นของวัดระฆังเลยผมตีเข้าวัดระฆังเลยครับผมเพราะว่าเนื้อหามวลสารต่างๆเนี่ยจัดจ้าน ความเก่านี่ได้เนื้อจัด ตีเป็นของวัดระฆังเลยนะครับผมนี่ เพราะว่าเขาจะตีเป็นของบางขุนพรหมใช่ไหม ตีเป็นของบางขุนพรหมอย่างเดียว ผมจะให้ดูอีกหนึ่งองค์นะครับผมนี่นี่นี่ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์คล้ายของบางขุนพรหมนะผมคล้ายนะ แต่ตัดไม่เหมือนเห็นไหม ตัดไม่เหมือนเห็นไหม ตัดเขาจะออก แบะข้างอ่ะเห็นไหม บางขุนพรหมเขาจะตัดตรงใช่ไหมแล้วก็จะมีขอบ ปิ้นขึ้นมาเหมือนคล้ายขอบกระจกใช่ไหม องค์นี้เป็น ของวัดระฆังปากกุวัดภูมิลินทร์กุฎีทองนะครับผมนี่จากการค้นคว้านะ เพราะว่า มีตำหนิตรงนี้เม็ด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  เหมือนกับเขาเหมือนกับของคุณคุณ คุณอารินที่ทำคลิปอยู่ ตรงนี้เหมือนกันเนื้อหาก็คล้ายกัน ออกไปทางเดียวกันผมจัดจ้าน มวลสารดีมีเม็ดเขียวตรงนี้ องค์นี้ก็มวลสารจัดจ้านแต่ผมยังไม่ได้ส่องละเอียดนะว่ามีเม็ดเขียวหรือไม่เนี่ย แต่มวลสารดี เนื้อเนี่ยไม่เหมือนของบางขุนพรหมไหมจะให้ตีบางขุนพรหมก็ไม่ได้ไหม พิมพ์ก็ไม่ได้บางขุนพรหมจะเขาจะพิมพ์นี้ กับพิมพ์ไม่มีหูใช่ไหม นี่ แล้วก็ขนาดเนี่ยเนี่ยผมให้ดูขนาด เท่ากัน ต่อต่อ เท่ากันเลย เห็นไหม แล้วดูรูปลักษณ์ดิรูปลักษณ์ ฐานชั้นแรกเห็นไหมชั้นสอง ฐานชั้นสามเห็นไหม วงแขน ผิดแค่ผิดกันแค่ตรงหู เท่านั้น นะ นี่อีกครั้งหนึ่งเห็นไหม ผมตีเข้าวัดระฆังเลย ผมขอยืมคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับผมที่ในโหนกระแส อะไรที่ไม่เคยเห็นเนี่ยใช่ว่าจะไม่มี อืม ใช่ว่าจะเล่นกันเก้าพิมพ์สิบพิมพ์ อืม เท่านั้น อาจจะเป็นพิมพ์ที่เขาแบบว่ามีความนิยมนะครับผม แต่ความเชื่อของผมเนี่ยวัดระฆังต้องมีมากกว่าสิบพิมพ์ที่เขาเล่นกันอยู่ เก้าพิมพ์สิบพิมพ์นั้นนะ มีพิมพ์ต่างๆที่ผมก็เคยเห็นนะครับผม แต่ว่าเขาไม่นิยมกันเขาก็โดนคัดทิ้งคัดออก อะไรที่ไม่มี อะไรที่ไม่เคยเห็นอย่าคิดว่าไม่มีอ่า เสียงก็ชอบพูดนะ เวลาของเขาเนี่ยเขาเขาจะพูดอย่างนี้ แต่เวลาของเรานี่เขาตีเก๊นะเก๊เก่าเก๊เก่าเก๊เก่าอย่างเงี้ยให้เซียนดูเซียนตีเก๊เก่าเลย เดี๋ยวผมจะเข้ากล้องให้ดู องค์นี้ผมเคยนำคลิปไปแล้วนะครับผม หนึ่งครั้ง พระองค์นี้เคยอยู่ในตลับมาก่อน พันเปอร์เซ็นต์แหม อนุญาต ดูดิ เงาเงาเนี่ยนะฐานจะหมดดูความจัดจ้าน นะ ดูความจัดจ้านของเนื้อดิ ไม่ต้องพูดถึงความแท้แล้วมันแท้แน่ครับผมพระองค์เนี้ย ถ้าทำเนื้ออย่างนี้ได้ ทำเก๊เนื้ออย่างนี้ได้ ก็ทำพิมพ์นิยมดีกว่าที่เขานิยมใช่ไหมดูฐานดิ ดูเนื้อดิ จัดจ้าน มีสายสิญจน์ด้วยนะฝังอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไหมสายสิญจน์ผมเคยให้ดูทีแล้วล่ะ นี่ลากยาวถึงนี่เลย พาดไปโผล่นู่นน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปดูด้านหลังหน่อย สั้นๆนะขอทำคลิปสั้นๆเพิ่มเติมเขาได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาไง สันนิษฐาน นี่ดูดูดิ จัดจ้านเห็นไหม ดูคับกุเอ้ยไม่ใช่คับกุ มวลสารต่างๆจัดจ้านอ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้ากล้องอีกตัวให้ดูนะ ตัวนี้เอาคร่าวๆก่อน เนี่ยเนี่ยดูมวลสารดิ พระองค์เนี่ยอยู่ในตลับมาก่อน เพราะว่ามีคราบไข่เขียวๆนี่ขึ้นเต็มเลย ตามขอบตามอะไรจัดมากเลย โอเคนะ ไม่ชัดไม่ชัดเดี๋ยวผมขอเข้ากล้องตัวนี้ที นี่นี่ จะได้เห็นมวลสารชัดๆจะจะหน่อย ขอทำคลิปสั้นหน่อยครับผม เอ้ย ไม่ใช่คลิปสั้น คลิปยาวโทษที พูดไปพูดไปมันก็รวน กุกคลักนิดนึงนะ ตั้งโฟกัสให้มันตรงๆหน่อย โอเค แล้วก็ขยายสุดเลย นี่ๆไปที่ใบหน้าก่อนนะ ดูดิ ดูความจัดจ้านดิ เห็นไหม มวลสารพวกเม็ดพระธงพระธาตุครบครันนะ ผมก็ตีเขาวัดระฆังเลยมวลสารจัด ใช่ไม่ใช่ก็ไม่เสียหายนะครับผม เพราะความ เล่นพระเนี่ยสะสมเนี่ยมันอยู่ที่ความเชื่อนะ พอเราเชื่อแล้วเนี่ย พระก็จะตามกันมาผมเชื่ออย่างนั้นนะผม เดินหาเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมจะเจอนะของดี พิมพ์ไม่นิยมไม่เป็นไรให้เนื้อจัดจ้าน เป็นใช้ได้ พระพวกนี้มีคนเล่นนะครับผมผมจะบอกให้ ที่พิมพ์ไม่พิมพ์ไม่เข้าอ่ะ แต่เนื้อเข้าวัดระฆังเนี่ยเก่าๆถึงๆเนี่ยขายได้เป็นหมื่นนะผมจะบอกให้ ผมมีที่ขายนะ บอกให้ มีคนเล่นนะครับผม ถ้าเขาชอบนี่เขาซื้อนะราคาก็ต่อรองกันเลย ถ้าเขาดูว่าเป็นวัดระฆังวัดบางพรมเนี่ย ที่เป็นนอกพิมพ์อะไรพวกเนี้ย เขาเอาเลยครับผม เดี๋ยวยิ่งเขารู้ข้อมูลเนี่ยเขามีข้อมูลอยู่ในมือเนี่ย เขาไม่ต่อเลย ด้านหลังหน่อยด้านหลังดูคร่าวๆนะคร่าวๆไวๆเนี่ยดูเนื้อดิ พระแบบนี้ไม่เก๊หรอกครับเนื้อแบบนี้ไม่เก๊แต่เป็นพิมพ์ที่ไม่นิยม ถ้าเปรียบเทียบก็จะเหมือนกับวัดเกตไง สมัยก่อนวัดเกตเขาก็เล่นกันไม่กี่พิมพ์ไหมเดี๋ยวนี้สี่ห้าสิบพิมพ์ ขุดขึ้นมาเล่นกันเห็นไหม เพราะว่าพระวัดเกตนี่มันมีพระเยอะนะ วัดเกตนี่ตามบันทึกแล้วผมจากที่ผมรู้นี่ มากกว่าสองพระธรรมขันธ์นะที่มันจุลงกุอ่ะ ผมรู้มานะผมรู้มา ไม่ใช่เรื่องโกหกนะ มีบันทึกนะเป็นบันทึกบันทึกปีเก้า อย่างน้อยๆปีเก้าห้า สองสี่เก้าห้า จากที่เขาบันทึกไว้นะตั้งแต่สมัยแบบว่า เขายังเรียกกันอะไรอะไรเขาเรียกอะไรนะ ใช้ยศตำแหน่งที่เป็นแบบโบราณอยู่เลยอะ จดบันทึกหมดนะครับผมลงกุไหนกุไหนเรียบเรียง มีบันทึกนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีบันทึกไปหาอ่านดูดีๆนะ นี่นี่นี่ไหมนี่นี่นี่ เม็ดนี้เม็ดนี้จำเม็ดนี้ไว้นะเม็ดพระธาตุ นี่ นี่ไหมโอ้โหมวลสารไง มวลสารดีข้างหลังเนี่ยคือผิวเปิดไง พระใช้ไงองค์เนี้ยพระใช้ อยู่ด้านข้าง ดูดิ จัดอะจัด เนื้อจัดจ้าน โอเคนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกองค์หนึ่ง นี่องค์นี้องค์นี้ องค์หูใบสีนี่ ที่ผมว่าเป็นของวัดหลวงกุวัดพริมภูดีทองนี่นี่ที่ใบหน้า ได้ดูด้านหลัง ตำแหน่งด้านหลัง หากันนะหากันนะ เหมือนกันเลย ครับน้ำมันน้ำมันดูง่ายครับเนื้ออย่างนี้ดูง่าย นี่นี่นี่ คนละองค์นะคนละองค์ดีนี่นี่เดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่ง อยู่ไหนวะนี่นี่นี่ ดูหาก่อนหาก่อน นี่นี่ ไม่ใช่ พระธาตุใสๆนะ นี่นี่ไหมนี่นี่ นี่ องค์นี้องค์นี้ องค์นี้องค์นี้ คนละองค์นะ อุบายสี ท่านอาจจะงงได้นะผมสลับไปสลับมา ทานภัย เอากล้องออกก่อน นี่นี่นี่ ไหม นี่นี่นี่ ฮะไม่พระธาตุ องค์นี้อยู่ไหนวะเมื่อกี้นี่เห็นแบบๆองค์นี้เม็ดเล็กกว่า ดูหลังเลยปูตรงปูไต นี่นี่นี่นะ พระธาตุ อนุญาตหยุดแบบนิดนึง ส่องให้ท่านดู เนื้อหาเหมือนกันมวลสารเหมือนกันไว้กัน เห็นไหมนี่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  ที่ต้องมีไง เป็นเนื้อหน่อเนื้อหน่อวัดระฆังว่างั้นนี่ แต่คนละกุนะ นะนี่นี่ อันนี้ชัดกว่า สมเด็จโตเนี่ยท่านเป็นนักสร้างพระนะ เรียกว่าที่วัดระฆังเนี่ยก็เหมือนกับว่าเหมือนที่ผลิตพระเลย เพราะว่ามี มีอุปกรณ์ต่างๆนะยังอยู่นะครกใบใหญ่ๆครกโอ่งนะยังอยู่ที่คณะหก ใครไปเที่ยวก็ไป ไหว้พระก็ไปดูได้ นะ มีครกมีอะไรที่ยังอยู่บ้างที่สำหรับ ทำจากวัดระฆังแล้วก็ไปบรรจุตามที่ต่างๆนะ สิบสี่ สิบห้ากรุ ที่ผมนับได้นะ เอาเท่าที่พอจำได้ก็มีพี่เพียร วัดตะตือวัดกลางคลองข่อย แล้วก็วัดเกต วัดบางขุนพรหม วัดอิน มีมากกว่านี้นะแต่ผมจำได้แค่นี้แหละ มีอะไรนะ วัดคลองข่อยนี่ผมอยากได้มากเลย นี่นี่ ขนาดเท่ากันเลยนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ตอนแรกผมคิดว่าองค์เนี่ย เป็นพิมพ์เจดีย์นะ แต่ไม่ใช่ เจดีย์เขาจะเห็นไหมชะลูดชะลูด ยาวๆผมมาเทียบเคียงกับองค์นี้แล้วเนี่ยที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยมันน่าจะเป็นหูใบสีนะองค์เนี้ย แต่เป็นแบบอีกรูปลักษณ์หนึ่งอีกแบบหนึ่งไงหูอีกแบบหนึ่ง เราก็จะรู้จักกันแต่แบบ พิมพ์สังกติใช่ไหม แบบหูช้างกับไม่มีหู ใช่ไหม ผมก็ว่าเอ้ยมัน น่าจะมีแบบแบบนี้ก็น่าจะมีแบบนี้แบบเป็นแบบคล้ายๆหูใบสีอ่ะ เห็นไหมนี่หูไม่เหมือนเห็นไหม ตรงอื่นเหมือนหมดนะยกเว้นตรงหูเห็นไหม นี่ องค์ก็เท่ากันเลย เห็นไหมซุ้มใหญ่ผมเลยตีคำว่าระฆังอะซุ้มใหญ่ อันนี้ซุ้มบาง คล้ายๆบางขุนพรหมเห็นไหม อันนี้ซุ้มใหญ่ แต่ฐานเถินเหมือนกันนะเห็นไหม ทางเดียวกันเลยอ่ะ ขนาดเท่ากันด้วย นี่นี่ ก็ขอบันทึกไว้ครับผมอีกหนึ่งคลิป ให้ท่านเผื่อท่านใดมีไง จะได้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง แน่นอนครับเป็นพิมพ์ อ่า อะไรนะลืมละสังกติ อีกรูปแบบหนึ่ง สังกติ หูใบสีผมจะเรียกว่าสังกติหูใบสีแล้วกัน เพราะหูไม่เหมือนใช่ไหม มันจะมีไม่มีหูกับมีหูแบบนี้ ผมจะเรียกว่าพิมพ์สังกติ อ่า อะไรนะ หูใบสีแล้วกันโอเคนะ ดูด้านหลังอีกนิดนึง นี่ไง เนียนไหมเนียนไหมสวยนะสวย ขนาดก็เป๊ะ ขอบคุณทุกทุกท่านที่รับชม ชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจสักนิดนะครับผม ฉุกละหุเลยครับผมคลิปนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมเลย เดี๋ยวผมหาข้อมูลดีๆกันแล้วค่อยว่ากันใหม่ขอบคุณครับ อืม แหมเนื้อจัดทั้งคู่